สามโมงเหรอ
สามโมงเก้านาทีพุ่นดอก
บ่เฮ็ดนา
มันเยืนไปอีกเยอะ
เฮ็ดนานี่จังหยา
เดียวเจ็ดสิบกว่านาที
ฤกษ์งามยามดีครับ มื้อนี้เป็นหยังคือต้องเลือกมื้อนี้กับวันฟูติ
วันดีวันดีวันงามวัน
วันดีวันจันทร์นี่วันดี
อ๋อวันจันทร์วันดี
ป้าเพียนคือบ่เรียกวันพฤหัสบดี
มันก็หามันเป็นวันสงฆ์
ที่เขาไทยเอาวันพฤหัสที่เขาสิโยกวันที่ยี่สิบห้าวันพฤหัสที่
ใจไผใจมัน
มันฟูมื้อนี้ค่ะเจ้เทียนนี่
อืมมันบ่ฟูแต่ว่า
ตอนนี้กำลังเตรียมครับเตรียมที่จะค้ำเสาครับ เตรียมเสาพวกเราจะแบกครับแบกสายแบก
คือคือบ่มาหันกับแม่ดอม ไป ไป
แบกเสาครับผม ให้เต้เอาดอกสะเลเตไปปลูกครับนู่น ไม่เกี่ยวอะไรนะแต่ว่าเมื่อเช้า ไอ้กอสะเลเตนึกว่ากอขาจะมาใส่ต้มปลาผมก็เลยว่าไม่ต้องไปปลูกที่เดิมผมจะขอมาปลูกที่ตรงนี้ เต้เต้เต้ทั้งพี่กันเลยเต้ ทั้งหนาทั้งหนา
หาหมองหนุนดากที่จังนั่งได้เด้อนี่
อันนี้เขาเหลือแต่น้ำหอมกับครูเต้
ฮะ ปั้นบ่ ปั้นเท่เดียว
เพิ่นเพิ่นเชื่อมไอ้หนังเอาเอาเอาเสาต่อกันกับอันนี้ติโยงไว้
แม่ เดี๋ยวไปกำลังเก็บอยู่
อืม
เอาเงินใส่ใส่ไหมล่ะ
เอาแล้วรอปากท่อกันเลยเต้
อัน เดี๋ยวนี้บ่ก้นหลุมเสร็จ
เอามองได้ก็ได้ตัวที่ว่ามันสิเกิดอ่ะ
บ่บัดยกขึ้นก็เป็นที่เชื่อมเลยเป็นเตรียมเลย
เพิ่นสิเชื่อมค่ำ
เอาจะเอาเงินใส่ใส่กันเอาใส่
ใส่นี่แล้วใส่ใส่ไปกัน
ใส่ใส่นี่ติ
อ่าเอาว่างไว้น้ำมันนั่นละ
ครับ
มันจะเก็บง่ายๆ
<laughs>
<laughs> อ่าใส่ไปหยอดหยอดหยอดน้ำเป็นเสาอ่ะเอาไปค้างไว้ค้างไว้ไปเลยนี่อยู่จากเสาหลายเสาอยู่เลย
ผมไม่ได้เตรียมรถเข็นมาด้วย แต่เสาไม่ใหญ่หรอก คนหลายอยู่อยู่เอาเอารถไถเทียบคางผู้หนึ่งขึ้นจับทั้งทึ่ง
แม่ว่าเอารถไถนั่นล่ะ
เออบอคนคนยกขึ้นปุ๊บเราผู้หนึ่งขึ้นไปยืนทั้งหลังคารถไถตั้งไว้ทั้งทึ่งมันจังบ่ล่ม
แล้วก็ เชื่อม
ครับแล้วก็เชื่อมมันมันล่ะ
ตั้งแล้วก็ให้
ผมนึกว่ามันเสาหนาสิบหนานั่นผลนี้มันสิได้ใส่รถเข็น
อันนี้มัน
นาฮะ
เป็น
เป็นว่าเฮายกได้เยอะบ่
ได้
เป็นโครงเหล็ก มันเจ็บหา
นะฮะก็สบายสบายแล้วนะฮะเป็นได้ยูทูบเบอร์แล้วเนี่ย
คนเดียวก็ไหวแล้ว กันยังไง
<laughs> ยูทูบเบอร์ท่านสทสจ
เปิดช่องกับว่าท่านมีเงินเปิดช่องอยู่
นายจิตผู้เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานติ
โอ้ยป่าจะว่าไปเสด็จรถแยกกันบ่นี่
หาเฮาแม่ แม่ เฮาหาพระเขาเรียกเจ้าที่เจ้าทางบ่
รถไปอยู่คนละหม่องละบ่อนเลย
เดี๋ยวรอดูตอนทำพิธีครับ
เดี๋ยว ไว้คนนี้
เอา จะได้พิธีแล้วครับ ก็ ไม่ได้เตรียมอะไรมากมายจูดทุกแนวจับจูดทุกอย่าง นะครับผม
โอ้เอาว่างวันนี้
อันนี้ขามได้เยอะตรงนั้นอันนี้ ได้เยอะหรอก อันนั้นคือเสาอันได้เสาอีกอันนี้เสาท่วงลืมถามเรา เราจะเอาเสาขึ้นแบบ แบบรถหนังสมัยเก่าครับเพราะว่า ผู้รับเหมาลืมวันที่ นึกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้ว่างั้นไม่เอาไม่ได้เอารถเฮียบมารถเคนมา เราก็จะยกกันแบบดิบๆนะครับดิบๆเลย
เอามาพี่เด้อบาทเนี่ยเอาดอกไม้ที่ยังว่า ขอ
นี่ได้ดอกไม้ไหมเทียนสิถวาย เว้ย เป่า
ใส่บ่ก็
ขอถูก
เอาใส่เดี๋ยวเอามา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหมด
สามพี่บ่
ได้คนเฒ่าคนแก่ก็เป็นสิริมงคลมากแล้วครับผม
สามประปูนผู้เฒ่า
ไม่ได้เรียกใครมากนะครับเอามาตั้งแต่ทำพิธี คุณละถ้าพี่น้องอยากจะมาก็วันขึ้นบ้านใหม่คุณเด้อ ค่อยมาค่อยว่ากันตรงนั้นอันนี้เอาคนเฒ่าคนแก่มาทำพิธีก่อนครับ ตั้งเสา ทุลักทุเลจริงๆเพราะว่าผมก็ ไปทำธุระหลายที่ กว่าจะมีเวลามาหาซื้อของนี่ก็ยังไม่ครบนะ เหลือหอมกระเทียมอันอัน ยาลีเอาหอมกระเทียมมาเห็นอย่าง
ใส่ใส่เพิ่นว่าเพิ่นว่าจังหักจังหอม
โอ้ใส่ใส่ป่ะ โอ้
เออ
เทจังหักจังหอมแล้วกระเทียมเดียวมัน
หอมจ้ะ
เทียมบอก
เพิ่นบ่เอาเนาะ
เหม็นกัน
<laughs> กระเทียมมันจะเหม็นกันยังไง <laughs> เอาเดี๋ยวเหลือเหลือหอมครับหอม จะซื้อหอมอยู่ครับลืม เมื่อคืนซื้อมายุงไปใส่น้ำกินมาเหรอ
โอ้ย
อันนี้ไป
เจ้าว่าหาโลลอยนั่น
ครับ
ว่าเนี่ยคือน้ำลุงม้วนพอดี
เอามาอีกแค่ผืนแม่แป้งล่ะสาดแป้วมาอีกแค่ผืนให้
ไม่ได้ตั้งเต็นท์ไม่ได้ตั้งอะไรเลยครับ
เอาอีกคืนหนึ่งแต่
ให้ให้
แม่นั่ง
เอาสาดมาอีกพื้นหนึ่ง
ว่าหาอยู่แผ่นปาก
ยืนทั้ง
ตรงไหนอันนี้มันเกี่ยวกับเสียงนี่ ก็เป็นอยู่ในจอมดอยโอ้ของ
โอ้เตี้ยเอามาขันอันเจ็ดนี่ขันบ่ได้เอามาหลายเตี้ย
มันบ่หุ่มเอาลวดให้ลูกลวดดำมาครับเดี๋ยว
เอาเอา
มันจะยกขึ้นบ่
ใช่อยู่
ตีกูอยู่เทิงน่ะเอา
ตรงนี้เหล็กตรงนี้เหล็กครับ
หนัก
ยาวเลย
มึงผู้ยุกกแน่ไว้ใจก็ผู้ยุกกได้
เอาไปแม่เอาไปแม่ดึงไปแม่ผู้อยู่เทิงน่ะ
เดี๋ยวเตะเดี๋ยวเอาขึ้นสูง
โอ้โหมันคนละตัวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันติดตูดลงใส่หัวคน
เอาหางมาทางพี่ หางหางมาทางพี่
ตั้งไว้ก่อนเลยยังจังใส่กันได้หรอกมันหนัก
เดี๋ยวไปทางข้าสิ เดี๋ยวธนาคารรถไถจับเสาไว้
เอาใช่ โย่ ใช่ เอาตรงฐานนิดหน่อย ระวังระวัง
อย่าดึงเข้าไปอย่าดึงเข้าไป
เอามา น้ำเทียงที่ไหน
จับไปเฉยจับไปเฉย อย่าดึงไปนะอย่าดึงไปนะ
เออ นู่นไงขออยู่นู่นนะดอนหัวสาวนู่นน่ะ
ขนาดว่าท่านแดดครั้งนี้เนี่ย ฮ้อนแล้ว
บ่ได้เล็ก
มาเด้อมาเด้อมาเอาเสาพี่เด้อ
เหนื่อยแอ่เละ เดี๋ยวดูอีกเสาครับ อ่ะก็ทำพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทุลักทุเลกันหน่อยเพราะว่าไม่มีรถเครนนะครับ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีความลำบากปะปนกันมากับความสำเร็จ ถ้าปราศจาก ความลำบากก็ความสำเร็จนั้นก็จะไม่มีรสชาตินะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจกันมา เราก็จะกินข้าวกินปลากัน นะครับ ก็มีปลานึ่งปลา มี ลาบวัว ต้มปลาช่อน นะครับ อ่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อนั่งดูอยู่ตรงนี้เนาะ ทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยครับเหลือแค่ ทำพิธีนี้ก็ เอารถเครนมาพรุ่งนี้ก็น่าจะ แป๊บเดียวเสร็จนะครับโกดัง เตรียมไว้หมดแล้วครับเนี่ย เตรียมหมดทุกอย่าง เหล็กโครงก็เชื่อมมา เหล็กทรงโค้งก็เชื่อมมาแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลยที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อ เรื่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆครับโกดังตรงนี้ เนื้อที่ก็หกร้อยตารางเมตรนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ